ฟาดตัวละห้าพันเลยติพ่องวดมาหัน
ห้าพันครับ
โอ้พ่อฝากไว้ตัวละห้าพัน งวดนี้สิถอนคืนบ่
ห่วย บ่ยอมแพ้เป็นนี่อยู่นี่
ผลพอลี่
บ่ยอมแพ้
แต่นอน
ว่าพอลี่ว่างวดที่ผ่านมาฝากไว้ตัวละห้าพันงวดนี้บ่ยอมแพ้สิถอนคืน
แต่นอนกับเมียก็บ่ แต่นอนกับเมียก็บ่เคยแพ้ยกแรกจักเที่ย
เอาน้ำยาใส่เอาเองนะเอา
มา
อย่างนี้
ลูกค้านั่งยิ้ม
เอาน้ำยาใส่เองนั่น มันซื้อคนใจใหญ่ต้องคนใหญ่คนจะ
อ
อืม
เสียเงินล้าน
ืมใจใหญ
แต่ใหญ่จนว่าเมียย้านพู้นแหล้ว
่ อื
มามื้อนั้น
มแต่ว่าบ่ผิดกันแม่นบ่พ่อ
บ่บ่ผิดกัน
ซื้อตัวละห้าพันบ่ถูกนี่ก็บ่ผิดกัน
บ่บ่
ได้นอนในมุ้งคือเก่า
เฮ็ดคือเก่าครับ
บ่ได้ออกนอกมุ้งโอเคเออดีแล้วดีแล้ว
เหี้ย
โอ้ยของนอกกายเนาะ
จ้า
หาไม่ก็ได
เขาเจ้าว่าต้องกล้าได้
้
เราคือแต่มันถือกันมัน
กล้าเสียนะพ่อเนาะ ยามเฮาถูกเพิ่นยังกล้าจ่ายเนาะ
นี่ไปเลย
นอนแม่นว่า
ยามเฮาบ่ถูก
ลัก
เฮาบ่ยังสิบ่กล้าจ่ายเพิ่น
ตัวละห้าพันถือกัน
ว่าสิกล้า
เนาะพ่อเนาะ
สองล้านกว่าพุ่น
ซื้ออั่น
สองสองล้านห้าพุ่นเนาะทำมัน
เคยพา เคยบอกผู้หญิงซื้อ
ถ้ามันนี่ถือ
ค่ะ
เพิ่นในงานนำกัน
ก็บอกไปบอกซื้อย่ายฟังว่าเพิ่นนี่
เขามีเงินหลายผู้นั้นเพิ่นมีรถมีหยัง
อื
เพิ่นว่ามันสาม
ขี่อั่น
ม
ตัวเลขเจ็ดเก้านี่เพิ่นเลี้ยงกันอยู่สายเลขสามตัวเพิ่นซื้อตัวละห้าพัน
ซื้อเพิ่นซื้อได้ ถือเป็นล้าน
จ้า
พอถือเป็นล้านผู้เพิ่นบ่กล้าไปเอา
โอ้มาถามนี่ถอยอยู่นี่ไปถามไปที่มันกระโดดถือว่า
เพิ่นว่าย้านห้า ย้านห้าเขาว่าเขาโกงเฮาเหือไปแล้วปิดประตูห้องเกิดตีเกิดขาเฮาเฮ็ดจังได
ไม่คิดเบิ่งแล้วเนี่ย
บ่กล้าไปเอาเงิน
นี่ เล่ๆให้พ่อพาไป
อะไรเบิ่งเงิน ตัวละห้าพัน
อืมได้บ่บัดนี้
ได้เขาบอกเลขบัญชีเท่าไหร่ครับ
มันก็สองล้านห้า
อืมโอนบัญชีเลย
เขาก็เบิ่งเลขบัญชีเขาโอนมาได้ยินเสียงเป้งเป้งเป้งมาเสร็จแล้วครับมันนะโอ้เร็วดี
อืม มันก็ง่ายบ่มีผู้ใดถือเงินสดมาให้ดอกเงินหลายปานนั้น
เพิ่นว่าอยู่คันทันน้อยๆให้เงินสุดอยู่
อืมว่าอ่า
แม่น
ก็เลยมั่นใจก็เลยพุ่นเลยแล่นไปซื้อเมื่อนะ
อัน
อืมไปซื้อไกลๆฟาดตัวละห้าพัน
ลูกไส้พ่อเนาะ ลูกไส้พ่อกับฝันเห็นหลวงพ่อคุณเนาะ
ดีแม่บ้านก็บ่ อืม
ฝันเห็นหลวงพ่อคุณแล้วพากันงมหาเดี๋ยวมันฝันซื่อเด้
เออ
ว่าเพิ่นตายพ่อสอใดเกิดพ่อสอใดนี่
อืม หมอเหลือก็เลยเบิ่งอยู่
แล้วเพิ่นบวชจากพรรษาเพิ่นเนี่ย
อืมผู้ใดสิจำได้เนาะ
บ่หามือตาย
หมอเหลือก็เสิร์ชเบิ่งแน่ในอยู่
มันมีอยู่บ่นั่นวะ
วันที่สิบหกพฤษภาคม
บ่หามือตาย
เพิ่นตาย
สองห้าห้าแปดแม่นมือตาย
เพิ่นตายอืม
อืม
อายุเก้าสิบสอง
อื
หมอเหลือก็นำห้าแปดแล้วว่าพ่อสอ
ม
เอาคุณมีสัตว์จักรอยคุณ
อืม
ว่าลืมสิบหกไปก็เริ่มบ่ได้
พอลี่ว่าฝากไว้ตัวละห้าพัน
มัน
งวดนี้สิจังสิ
มันสิหลายตัว
เอฟซีก็ยังหลายคนอยู่ทักทายมาว่าตามพอลี่ต่อยด้วยจ้า
ถอน ตามต่อคือเก่าเพิ่นว่าบ่ถูกตามต่อคือเก่า
เออตามต่อไปสิบด้วยพอลี่อาจารย์
โอ้ยเสียดายคันบ่แม่นอันเมื่อน
เออ
คันบ่แม่นออกวันที่สิบเจ็ดเลย มันใจคักจนว่าซื้อตัวละ
ห้าพันเลย
เจ็ดพันแม่น
เจ็ดพัน
เอาเจ็ดติบ่แม่นห้าติโอ้ข้างล่างซื้อตัวละเจ็ดพัน
เลขล่าง เลขล่างซื้อเจ็ดพัน
หกสองนะ
หกสองตัวเดียวซื้อตัวเดียวพร้อม
อืม
บ่มีว่าเมื่อเวลาซื้อหกสองแล้วสองหกเนี่ย
หกสองมา
หก
ซื้อหกสอง
ซื้อเลย
สอง
ตัวเดียวเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพัน
แม่น
แล้วซุ่มอยู่ข้างบนน่ะตัวละห้าพัน
ข้างบนนี่ก็ซื้อสามตัวซื้อ
ป่า เอ้ยฝากไว้ฝากไว้พ่อ
ว่าเรื่องเรื่อง
ฟาดตัวละเจ็ดพันตัวละห้าพันฝากไว้
เรื่องหลวงพ่อคุณว่าได้อยู่เพราะว่าเพราะว่าหมอรวยกับลงในไลฟ์สดคนก็เห็นน้ำลายอยู่
ห่วย
อืม
พุ่น แล้วออกก้อนตัว
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาว่าจังไดเพิ่นมาเข้าฝันบ่พ่อ
นะตัวไม่ไฟกัน ยั่งหรอกครับ
อืม
ว่าบ่ได้ง่ายปานนั้นดอกเอาเอาเด็กนั้นมัน
เออ
กูบ่เห็นตัวกัน
<laughs>
จักเพิ่นสิมายามใดก็ก็บ่ฮู้
ปกติว่าน้ำใดเนาะ
มาธุระก็เลยมาเล่นน้ำซื่อๆเด้อค่ะ มาเบิ่งพอลี่เพิ่นนี่ กางมุ้งให้พักพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ ขนาดตัดผมนู้ดีดีบ่ค่อยมีเวลายังมีเวลาเฮ็ดมุ้งให้พักดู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 
มีอัน นี่ ยินบ่ลูกชายอัน
ครับ
ฮะลูกชายเป็นหยังค่ะ
ลูกชายบอกให้ไป ถ่ายรูปเบิ่งอยู่นี่
เบิ่งหยังค่ะ
ถ่ายรูปไอ้ บ้านย่าเฒ่าเพิ่นมาบอกว่าเอารูปมาเบิ่งดูว่าเพิ่นจำอะไรอยู่นั่นถามผู้นั้น เพิ่นว่าสิไปถ่ายรูปมาเพิ่นมาบอก สิแม่นผู้เดียวกันล่ะคือ
ให้พวกหนูพาให้เพิ่นพาพวกหนูไปถ่ายติ
บ่ไอ้ไอ้นั่นน่ะลูกชายว่าให้อัน
เนี่ย
ผู้แม่ไปถ่ายรูปกันย่าเฒ่ามาเบิ่งดูเพราะว่ารูปอยู่นี่บ่มีอยู่ไสมีพุ่ม
ไม่เบิ่งเนี่ยมันผู้เดียวกันวะ
ว่ารูปย่าเฒ่า มักหมูนบอกรูปลักษณะมันที่มาบอกแล้ว
พูดจังใดอะนะ
ลูกยาเฒ่าโอ้จักจักอยู่ไสบุ
เป็น เป็น เป็นผู้เฒ่า อายุแปดสิบกว่าแล้วก็เป็น หลังที่กองกองผู้บ่นั่นปานใดสินะ
โอ้มามาบอกพ่อเนี่ยอายุแปดสิบกว่า
มาบอกลูกชาย
อ๋อลูกชาย
มาหาลูกชายลูกชายแล้วว่าแม่นบ่แม่นหมอกดูคนอยู่นี่บ่
โอ้เราเราบอกพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ส่วนมากเป็นผู้ชาย
อืมอืมแต่ว่ามาบอกมาบอกลูกชายเป็นผู้หญิง
คันเสียงก็ คันมันบ่เห็นตัวก็เป็นเสียงผู้เก่าอยู่
ครับ
เป็นเสียงคือเก่าเนี่ยเสียงผู้เก่าคือสมมุติว่า เสียงอันหมอรวยบ้างสิแม่นหันหน้าหนีบ่เห็นตัวก็ฮู้แล้วว่าหมอรวย
เออ แน่นอน
อืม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 เพิ่นมาดูจนจำเสียงเพิ่นได้
ที่เป็นแบบนั้นนะบ่เห็นตัวกัน เป็นจำเสียง
เอาละงวดนี้เลขบ่ถือสิได้กินขนมบ่ล่ะเด็กน้อย
ทีนี้เราเราก็รีบตุนเวลาละ
เว้าหยอกแล้ว
เว้าน้อยๆจะเว้าโดน
อ่าเป็นสร้างอีกแล้วอ๋อหนึ่ง ถูกนะครับ
เพิ่นมักเว้าคือสายันนะเว้าน้อยๆจะเว้าโดน
อืมผู้ใดภรรเมีย
แม่น
<laughs> ภรรยา
ครับผม
เพิ่นเอา
อ๋อดูครับ
ระบบสายันสัญญามาใส่นะ
เรื่องนะครับพอลี่ตัดผมมาแล้วเรียนสร้างไฟกันแล้วครับ
อืม เอาไฟไปหยัง
ไฟห้างอะไรเป็นสร้างไฟอะไรบ้างสองไฟอะไร
มีของห้างครับมีของห้างครับ
อืมเครื่องตัดผมห้างก็เลยสิซ่อม
บ่ยากบ่ยาก
บ่บ่มีตัวสำรองซื้อไว้บ่พ่อตัวนี้ห้างมีตัวใหม่สำรองบ่ อ๋อซ่อมแป๊บเดียวบ่
โอ้มันแพงเลย ตัวนี้ว่ามันสี่พันพุ่นนี่
อื
เจ้าของบ่ได้ซื้อว่าลูกซื้อให้
ม
เป็นหลายสร้างเริ่มบ่ขึ้นยาก
<laughs> บ่คิดยาก
อืม
กันไกลเพิ่นเก่ามาให้หลายอยู่แฮงบ่ แฮงบ่ได้ซ่อมใช้
ป๊าดซ่อมเว้าสร้างซ่อมหมดทุกอย่างตัวนี้
หลายสร้างนะครับพอลี่
อืม
ยังว่าซ่อมได้หมดผู้หญิงก็ซ่อมได้แต่ว่าต้องแย่เบิ่งซะก่อนจึงรู้จักหม้องซ่อม
<laughs>
เนี่ยปากเอาอะ กัดมือเลย
ซ่อมได้แต่ภรรยาล่ะภรรยาผู้อื่นซ่อมบ่ได้เด้พ่อตาย
เว้าม่วนเว้าม่วนอย่าไปซีเรียสหลายคันซีเรียสหลายมันก็สิเฒ่าเร็ว
<laughs> ค่ะเว้าม่วน
อืม
ผู้ใดมักเฒ่า
บ่มักเลยเนาะ
เอ้ยมักเฒ่าก็ไปหากินเหล้ากับด่ากันพุ่นเด้อ
<laughs> อืมเพิ่นใจเย็นเย็นเนาะลูกค้าก็นั่งรอเพิ่นซ่อมอุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์การตัดผมอยู่ <laughs> เอ้ย
บ่แม่นบ่สนใจลูกค้าเด้บ่แม่นแล้วก็บ่แม่นซื้อร้านเสยตุ้ยบริการ
เนี่ยเสรีบริการนะครับ
อืมเดี๋ยวเช็คมันกัน
อืม
ไปบ่ติดนะบ่
อ๋อไฟบ่เข้า
บ่เข้าครับ
อ้าสรุปว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันมาบอกพอลี่พอลี่ว่าฝากไว้แล้วตัวละห้าพันตัวละเจ็ดพันเดี๋ยวสิถอนคืนงวด
ยังบ่ทันได้ครับ
นี่ล่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ล่ะสิถอนคืนฝากไว้แล้วงวดวังหัน
วันนี้กันได้นะครับกันเนาะ
บ่ทันได้เพิ่นว่าเพิ่นฝากไว้ตัวละห้าพันตัวละเจ็ดพันแม่บ้านก็บ่จมนอนในมุ้งคือเก่าบ่ได้นอนนอกมุ้ง
เออเนาะว่านั่นมึงอยู่
บ่ได้ทะเลาะกันนะคะ
ว่าคันจมบ่ให้นอนนำอีหลีแหล้ว
<laughs>
ให้จมบ่ให้นอนนำเสียนี่เนาะ
อืมอ่าจังมาติดตามเด้อค่ะมาเล่นน้ำเพิ่นซื่อๆนะเพิ่นย้านเพิ่นว่าเลขบ่เข้าบ่มาหาเลย <laughs> ก็เลยมานะคะ เดี๋ยวมาคอยติดตามนำกันเด้อค่ะ อยู่เด้พ่อไอ้แบตเตอเลี่ยนไร้สายนี่ หนูซื้อมา
มันไฟมันบ่สม่ำเสมอ
ซื้อมาตัดให้หลานอยู่ มื้อเช้านี่ก็ตัดให้อยู่ ซุมไร้สายแหม
ไฟมันบ่สม่ำเสมอ
บ่ได้ใส่เสียบปลั๊กแม่นะรวยอันเฮาชาร์จเอาคือโทรศัพท์นี่แหม
อืม
มีอยู่เด้แบตเตอเลี่ยนไร้สาย
ไฟมันอยู่เนาะ
ก็ก็บ่แพง แต่ว่าคนละราคาคือว่าล่ะ ไปเบิ่งผักนำกันพี่น้อง
เพื่อน
กำลังห่อ
เรื่องหัวครับ
อืม อันน้อยๆนะเพิ่นกางมุ้งให้
อืม
ใหญ่แล้วจั่งซี้บ่ได้กางโอ้เฮ็ดดีดี
ครับผม
กวางตุ้งกะหล่ำ ผักบุ้งผักชี
มีหลายอย่าง
ต้นหอมผักชี โอ้สุดยอดอีหลี เออใบต้องโอ ผักปลอดสารพิษเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ กางมุ้งให้นะคะ